สวัสดีค่ะ กันกิน Channel มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้กันจะพามากินไส้กรอกอีสานค่ะทุกคนค่ะ ทำเองเลยค่ะ ผักก็เยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ มี เอ่อ ผักแพ้ว ผักกาดแก้ว แรดิช ขมิ้นขาว ใบมิ้น พริก มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ อันนี้พริก ไส้กรอกทำเองค่ะ อันนี้เอาไส้อ่อนนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้ใช้ไส้เค็ม ใส่วุ้นเส้น ใส่ข้าว ใส่หมูค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวก่อน ขาดน้ำจิ้ม อืม อืม อร่อยมาก โห จิ้มน้ำจิ้มไปแล้วโคตรอร่อยอ่ะ วันนี้ทำแท่ง เร็วๆเล็กๆน่ากินเนาะ อันนี้น่าจะเป็นไส้อ่อนแบบไส้อ่อนเล็กมาก อืมอร่อย ขมิ้น อืม เป็นขมิ้นกับไส้กรอกโคตรอร่อย พริกขึ้นจมูก อืม ขมิ้นกินกับไส้กรอกอร่อยมาก หอมมาก อร่อยมากๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ